ที่ดินอยู่ในพื้นที่เศรษฐกิจที่สำคัญของภาคตะวันออก มีนิคมอุตสาหกรรมและโรงงานของชาวไทยและชาวต่างชาติหลายพันโรงงาน ขนาดที่ดิน 5 ไร่ หน้ากว้างติดถนน 220 เมตร สามารถแบ่งขายได้ ที่ดินไม่ต้องถมครับ และถ้าหากท่านผู้ชมท่านใดอยากให้ทางเราช่วยทำการตลาด รีวิวที่ดิน รีวิวบ้าน รีวิวโรงงาน อสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ลงโฆษณา YouTube Facebook หรือยิงแอดโฆษณา ราคาไม่แพง เริ่มต้นที่หลักพัน รับประกันจำนวนผู้เข้าชมเริ่มต้นที่ 3,000 ถึง 100,000 ราย ย้ำนะครับ ราคาเริ่มต้นที่หลักพัน ถ้าจำนวนผู้เข้าชมไม่ถึง ทางเรายินดีคืนเงินให้ทุกบาททุกสตางค์ครับ
สวัสดีครับท่านผู้ชม ผมตองเอจากบริษัท Property VIP Thailand สำหรับช่องเล่าเรื่องที่ดินในวันนี้ ผมอยู่ที่อำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองสำหรับวันนี้ผมจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมที่ดิน1แปลงนะครับ ซึ่งเป็นขนาดที่ไม่ใหญ่มาก ขนาดพื้นที่อยู่ที่ประมาณ 5 ไร่เศษนะครับ แล้วก็ที่ดินในโซนนี้เป็นที่ดินที่ถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่อง มีนักลงทุนชาวไทยและชาวต่างชาติเป็นจำนวนมาก บริเวณโดยรอบนะครับของที่ดินแปลงนี้ก็จะเต็มไปด้วยโครงการหมู่บ้าน นิคมอุตสาหกรรมต่างๆ แล้วก็ ที่ดินอยู่บนที่สูงนะครับ ดังนั้นลมจะพัดเย็นสบายตลอดทั้งปี ราคาที่ดินแปลงนี้ก็ไม่ถือว่าแพงมาก เนื่องจากบริเวณใกล้เคียงนะครับ ก็ขายกันอยู่ที่ 4-5 ล้านบาท แล้วก็ที่ดินแปลงนี้ถือว่าราคาน่าจับต้องสำหรับ ท่านใดที่อยากจะทำเป็นพัฒนาอสังหาริมทรัพย์ หรือทำเป็นโกดังคลังสินค้าโรงงานเหมาะเป็นอย่างมาก ทางเข้าออกสะดวกสบายมากนะครับ แล้วก็ที่สำคัญวันนี้ผมมากับฝน ฝนตกนะครับ วันนี้ ครับบริเวณโดยรอบแล้วก็ที่ดินแปลงนี้นะครับ จะอยู่ ด้านข้างตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปเยี่ยมชมที่ดินแปลงนี้ ถึงฝนจะตกฟ้าจะร้องนะครับ ทางเราก็ไม่ท้อ เดี๋ยวไปชมที่ดินสวยๆแปลงนี้พร้อมๆกัน ไปชมพร้อมๆกันครับ
ที่ดินแปลงนี้เป็นที่ดินโฉนดนส.4 ครุฑแดง ขนาดที่ดินเนื้อที่ 5 ไร่ ผังที่ดินแปลงนี้อยู่ในผังพื้นที่สีเหลือง ซึ่งสามารถทำเป็นที่พักอาศัย อาทิเช่น หมู่บ้าน อพาร์ตเมนต์ หอพัก หรือทำเป็นบ้านส่วนตัว สามารถก่อสร้างเป็นโกดังคลังสินค้า หรือโรงงานที่ไม่เป็นมลพิษ แล้วก็ที่ดินแปลงนี้ติดถนน2ด้านนะครับ หน้ากว้างมากๆ สำหรับรูปแปลงที่ดิน ที่ดินแปลงนี้จะติดกับถนนอรวินซอย 5 หน้ากว้างอยู่ที่ 50 เมตร ซึ่งถนนอรวินซอย 5 นะครับ ถนนจะกว้าง 8 เมตร เป็นถนนลาดยาง ส่วนด้านข้างของที่ดินจะติดกับถนนทางสาธารณประโยชน์นะครับ ซึ่งถนนจะกว้างอยู่ที่ประมาณ 6 เมตร หน้ากว้างที่ดินแปลงนี้จะติดกับถนน ด้านข้าง 170 เมตร ซึ่งที่ดินแปลงนี้ติดถนน 2 ด้าน รวมๆกันแล้วก็จะอยู่ที่หน้ากว้าง 220 เมตร ซึ่งเป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมที่สวยมากๆนะครับ หน้ากว้างมากๆ ดังนั้นถ้าหากท่านใดอยากจะขอแบ่งซื้อนะครับ ทางเราจะแบ่งให้ ซึ่งจะแบ่งบริเวณด้านหลังนะครับ ก็จะได้รูปทรง 1 ไร่เนี่ยจะอยู่ที่หน้ากว้างติดถนน 35 เมตร ลึก 45 เมตร ห่างจากถนนเส้นหลักนะครับ เส้นอรวินซอย 5 เข้ามาประมาณ 120 เมตร ซึ่งรูปทรงก็ถือว่าเป็นรูปทรงที่สวยงามนะครับ เป็นรูปทรงสี่เหลี่ยมจัตุรัส เดี๋ยวผมจะพาไปชมสภาพปัจจุบันของที่ดินแปลงนี้กันครับ
จากถนนเนี่ยจะสูงที่ดินจะสูงกว่าถนนประมาณ 50 เซนนะครับก็จะเป็นหลังเต่าปัจจุบัน ที่ดินปล่อยให้เช่าทำการเกษตรนะครับปลูกเป็นมันสำปะหลัง
จากตำแหน่งที่ดินระยะรัศมี 2-3 กิโลเมตร มีห้างสรรพสินค้า มีโรงพยาบาลรัฐบาล โรงพยาบาลเอกชน โรงเรียน สถานที่ราชการต่างๆ มีโครงการหมู่บ้าน และสถานที่สำคัญหลายแห่ง ที่ดินอยู่ในพื้นที่ชุมชน ตำบลปลวกแดง อำเภอปลวกแดง จังหวัดระยอง ซึ่งเป็นพื้นที่เศรษฐกิจที่สำคัญของภาคตะวันออก เนื่องจากมีนิคมอุตสาหกรรม และโรงงานของชาวไทยและชาวต่างชาติหลายพันโรงงาน เดี๋ยวผมจะพาไปดูพื้นที่บริเวณโดยรอบจากดาวเทียมกันครับ เดี๋ยวมาดูตำแหน่งที่ดินจากภาพถ่ายดาวเทียมกันนะครับ จากตำแหน่งที่ดินตรงหมุดสีแดง ระยะรัศมี 3 กิโลเมตร ก็จะอยู่ใกล้กับตัวอำเภอปลวกแดง มีโรงพยาบาลเอกชนนะครับ โรงพยาบาลกรุงเทพ มีสถานที่ราชการ มีห้างสรรพสินค้า CK มีโครงการหมู่บ้าน มีร้านสะดวกซื้อนะครับ เซเว่น ร้านอาหาร ตลาด แล้วก็มีสถานที่ท่องเที่ยวนะครับ อาทิเช่นอ่างเก็บน้ำ ถัดมาระยะรัศมีประมาณ 5-7 กิโลเมตร ก็จะมีนิคมอุตสาหกรรมหลายแห่ง อาทิเช่น นิคมอีสเทิร์นซีบอร์ด เดินทางประมาณ 7 กิโลเมตร นิคมเหมราชนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 10 กิโลเมตร นิคมอมตะซิตี้ ก็ระยะทางประมาณ 7 กิโลเมตร ส่วนทางด้านล่างนะครับ เป็นนิคม WHA ก็ระยะรัศมีประมาณ 7 กิโลเมตร ซึ่ง บริเวณโดยรอบนะครับ ระยะรัศมี 5-7 กิโลเมตร ก็จะมีนิคมอุตสาหกรรมหลายแห่ง เป็นนิคมของชาวไทยและชาวต่างชาตินะครับ หลายพันโรงงาน ซึ่งที่ดินแปลงนี้ถ้าทำเป็น โรงงานหรือโกดังคลังสินค้าโครงการหมู่บ้านนะครับ ก็อยู่ในจุดศูนย์กลางนะครับ สามารถกระจายสินค้าหรือ ทำเป็นที่พักอาศัย สามารถเดินทางได้หลายเส้นทาง จากตำแหน่งที่ดินถัดมา ทางด้านนี้นะครับ ก็จะห่างจากพัทยาใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 30-40 นาที ทางด้านนี้ก็เป็น สนามบินอุตภเปานะครับ ก็ใช้เวลาในการเดินทางประมาณ 50 นาที ตำแหน่งที่ดินถือว่าเป็นตำแหน่งที่เหมาะกับการลงทุนนะครับ อยู่ในพื้นที่เศรษฐกิจพิเศษหรือ EEC แล้วก็ที่ดินแปลงนี้ถือว่าราคายังไม่แพงนะครับ สามารถแบ่งซื้อแบ่งขายหรือผ่อนชำระระยะยาวได้ ราคาสามารถต่อรองได้นะครับ ผมคิดว่าเป็นที่ดินอีกหนึ่งแปลงที่น่าลงทุนนะครับ เนื่องจากศักยภาพของดิน แล้วก็โลเคชั่น สามารถพัฒนาอย่างต่อเนื่อง เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับที่ดินแปลงนี้ ถ้าหากท่านใดสนใจติดต่อสอบถามได้ เรื่องของราคาและการขายสามารถต่อรองได้ครับ และถ้าหากท่านใดอยากให้ทางเรารีวิวทำการตลาด รีวิวที่ดิน รีวิวบ้าน รีวิวโรงงาน รีวิวอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ลงโฆษณา YouTube Facebook หรือยิงแอดโฆษณาราคาไม่แพง เริ่มต้นที่หลักพัน รับประกันจำนวนผู้เข้าชม เริ่มต้นที่ 3,000 ถึง 100,000 ราย ย้ำนะครับ ราคาเริ่มต้นที่หลักพัน ถ้าหากจำนวนผู้เข้าชมไม่ถึงตามที่กล่าวไว้ ทางเรายินดีคืนเงินให้ทุกบาททุกสตางค์ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อรับชมคลิปวิดีโอใหม่ของทางช่องของเรานะครับ ไว้พบกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ สวัสดีครับ